譲れないものが確かにあるんだ。掴み取るために突き進め。 Black and white。
สวัสดีครับพวกเราโอสก็กลับมาอีกครั้งกับคลิป Vanguard นะครับ วันนี้ก็จะเป็น Link Jogging กับ คางเงรั่ว <laughs> รั่วทั้งวันเลยวันนี้ โอเค
โดด
ก็มาเริ่มกันเลย ยังไม่สับฟังทาง Link Jogging สับไปแล้วนะ
นั่นแหละ
ก็วันนี้ แข่งที่ไหนฟอร์จูนพระราม 9 เรียบร้อย
ดูพระเก้า
เจ๊ง
ลิงจ็อกกิ้งเข้าเฉยงานพรีเมียม
งานพรีเมียมเอาวีไปลง Link Jogging เข้ารอบอย่างลึก ลูอาร์ตลงตกรอบแรก แพ้ดำจิตจะล่อง
บอกแล้วบันแข็งแกร่ง ตีมาเคาะพีจีหรือจีการ์ดลุก มึงไม่การ์ด แต่จริงไม่เจอเลยนำจิตเนี่ย จัว ไลโดจัว ผ่าน
โอเค ดอ ไลท์ สุดแก่ง จัวโอ้ย
ก็แข่งไป
คอ บูตตี16ฮิตเทค
19บูสามครั้งด้วย
19ฮิตเทค
เอาเลย
เช็คคิริคอลของเมื่อให้มันกอดฮิตจัว
กู จัว
สุดเก่งผ่านมาแล้ว
สุดโกง
สุดกู
สกิล แต่ว่าตัวเริ่ม ตัวทับเด็ก
เฮ้ย อะไรอ่ะ โกงอ่ะ
ว้าวเอาไปทั้งหมดเลย
อุ้ย อะไรอ่ะ
8,000
ไม่กัดแล้วกัน อุ้ย
หมื่นแวน
เจ็บใจ คนรักโดนรังแกมิด เฮ้ย
8,000
ขี้โกง
ตีเสร็จ ตีพาย
บายปะ
งานบายทิ้งมือหนึ่งใบจั่วแล้วก็พายเกตหนึ่งลงไปผ่านเทิร์น
แตนดอไลท์ สกิลทำงานความสวัสดยิง มาไลท์แวนจั่ว คอ ตีกันเลย
โหกัน
เช็ค
โฮบัน
จบเทิร์น
จัว ไลท์
เฮ้ย อะไรอ่ะ จบหมดจังอะ
นะฮ่าฮ่า ฟอร์เทีย
เฮ้ย ไม่ได้ดูการ์ตูนนี่หว่า
นี่ไม่ใช่โอเวอร์ลอดตั้งไหนฟอร์เวนนะเขาหนึ่งสวัสดหนึ่ง ซับทิกเกอร์
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็มือสามไม่ครับ
สองได้
เปิดเช็คคีออกข้าง
เฮ้ย อะไรไม่ดูการ์ตูนเลย
เพื่อน ออกข้าง
โอ้โห เกือบล่วง
43,000คี
โอ้โหกูจะกลายยังไง
<laughs>
3 40,000 5
ผ่านเทิร์น
หน้าแทบมืด
จะวูบ
ไล่ดาคนิกวอเตอร์โฟยิง อะไรอะ ทำไมเห็นยิงแซกจั่วเฮ้ย อะไรอะ สวัส2ท็อป7หาโอเวอร์โหลด
โอ้ยพี่อา
โอ้ยสวีอา หลังกล่องเฮียกระจอก
สุดยอดเนี่ย full art เนี่ย full art ไม่พอ ที่สุดละ
ตีเฮ้ย ตีข้าวไม่มีเลีย13
15,000เลย
ตี
แวนเข้า
โอ้ย
แห่สกิลของบลันลบขี้
โอ้ย
แต่ตัวเป็นปกติ เทิร์น
บอลเกต3จะหัก trigger แค่คีกับฮิว ส่วนเกต4นั้นทุกอัน
เดี๋ยวแสดงทิกเกอร์
แย่ดิ
คำหนึ่งซับทิกเกอร์
เฮ้ย สไตล์ไม่นับดิ
ลงสวัสดหนึ่ง เปิดท็อปสอง ขอเก็บไม่เกินมันการอีกฝ่าย13มันการ
Intercept
24,000มันการ
No guard
เพื่อเช็คนอพลังข้างตัวหนึ่ง
แมวขี้ๆนะ
ขี่พลัง
โอ้โห คีพลัง คีลบหนึ่งคีพลัง เฮ้ย
ยิงหนึ่งเดเมจ18 28 38 48,000
อะไรกัน 33,000
48เท่ากัน 5,000ผ่านเทิร์น
48 Stand and draw โหยเกือบไอ้เหี้ย <laughs> ไล่ Dragonic Overlord The Great
มีฟอร์เรีย
ฟอร์ดแวนตัวการ์ตูนมา เฮ้ย ฟอนเดียก็ได้ สกิลของ Overlord ทำงาน
ไลท์คอดับเบิลนิก
ซิกเมด เนโอเฟรม
คอดับเบิลนิกเนวโต
ฟอยล์ละ
โอ้ น่าจะสดงานแข่ง
20,000ตีข้าง
โอโมชิโร่
เดี๋ยวเสร็จแล้วมีเรื่อง
ห้าแล้วกัน ตีกันเวลาตีข้าก่อน
แย่เลยแย่เลยนะสิเตือนความหนึ่ง
อินเซป
เอ้ยยัง
นี่ตี
ความสอง
บวกคี
บวกขี้บวก5,000
อินเซปสกิลอินเซปถ้าเกิดแวนติดชื่อซากดาวเคราะห์ เปิดท็อป
อะไรกัน เย้
ไม่ป้องกัน
ฉันแพ้สินะ ได้แล้วหิวนี่เกิด
<laughs> ดีของบ้านสับ heal trigger ที่เป็นจาก heal 1 damage เป็นยิง1 damage แทน
โอเค ก็จบไปแล้วครับกับ
เห็นเลย
เอ๊ะเร็วจังวะ ยังไม่ได้กด skill เลย
เก่งใช่ไหมล่ะ
ก็จบไปแล้วครับกับลิงจ็อกกิ้งกับ คางรั่วนะฮะรั่วทั้งวันเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับทุกคน สวัสดีครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วก็ติดตามเพจด้วย เพจ Facebook อยู่ใต้ลิงก์ description เลย ก็ พอแค่นี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเย้